เสาจะวิปลาสเข้าเรือนของสังคม สาธารณะหรือเพื่อนฝูง แล้วไปเจอกับราหูความลุ่มหลงด้วย ผมเน้นความรักนะครับ ใครฟังเรื่องงานปัดทิ้งก่อนได้เลย ความรักของชาวธนูเนี่ย ระยะที่เสาวิปลาสจนไปถึงต้นปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีคนเข้ามาหาชาวธนู แต่ต้องบอกว่าราหูจะเป็นสิ่งนำพาเข้ามา หน้าฉากเนี่ย อาจจะดูเหมือนคนดี แต่ความเป็นจริงเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับ และราหูเนี่ยกับเสาไปสัมพันธ์กับเรือนที่เก้าด้วย ก็คือในเรื่องของชื่อเสียง ชาวธนูถ้าเข้าไปยุ่ง หรือเข้าไปเอี่ยวกับบุคคลนั้นเนี่ย โอกาสการเสียชื่อเสียง หรือการถูกหลอก ผมบอกเลยว่ามีสูงมาก ยิ่งถ้าในทักษะเนี่ย ดาวความรัก หรือราหูก็ได้ ปีนั้นจรเป็นกาลกินีนะ ถ้าเป็นแบบนี้คุณโดนแน่นอนครับ ยกเว้นว่าคุณมั่นใจเซนส์ตัวเองว่า คนคนนี้เป็นคนดีแน่ หรือมั่นใจในพื้นเดิมของตัวเองก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ผมเน้นแบบฟาดให้เลย เกณฑ์การถูกหลอกเนี่ย สูงมากครับ